พามาชมบูธ NETA ในงาน Big Motor Sale นะครับบูธ NETA ปีนี้มีอะไรบ้างที่ถ่ายอยู่นี่เห็นอยู่ข้างหน้านี่เป็นอะคริลิกที่บรรจุตัวน้องหมีนะครับความจุปริมาตรความจุอยู่ 3,000 ลิตรนะครับมีอยู่กี่ตัวไม่รู้แต่ว่าเดี๋ยวเขาจะมีกิจกรรมให้เล่นกันนะสำหรับตัว NETA นะครับโดยตุ๊กตาหมีที่อยู่ในอะคริลิกเนี่ยความจุ 3,000 ลิตร มีกี่ตัวไม่รู้เขาจะให้ไปทายกันนะครับในหน้าแฟนเพจของทาง NETA นะครับซึ่งอะคริลิกที่บรรจุอยู่เนี่ยมันจะยัดเข้าไปอยู่ในรถคันนี้ครับคือตัว NETA X นะครับปริมาณตุ๊กตาหมีจะเท่ากันนะก็จะโชว์ความจุของตัวรถนะครับว่ามี ความใหญ่โตกว้างขวางนะครับอันนี้ก็จะเป็นหนึ่งกิจกรรมนะครับหลังจากจบกิจกรรมวันนี้แล้วนะครับในงานจัด Big Motor Sale เนี่ยเขาก็จะมีการนับหมีนะครับแล้วก็จะนำไปบริจาคในมูลนิธิต่างๆนะครับนอกจากตัว NETA X นี้ที่เราเปิดตัวไปแล้วนะครับแน่นอนครับรถคันขายที่สร้างชื่อกับ NETA นะครับตอนนี้ก็เป็น NETA V2 แล้วนะครับจะมีอยู่ทั้งหมด 2 รุ่นย่อยตอนนี้ก็คือรุ่นเริ่มต้น 429,000 บาท และรุ่น Smart 459,000 บาทนะครับอันนี้ก็แน่นอนครับเราไปลองกันแล้วนะครับก็อันนี้ก็จำหน่ายอยู่นะครับใครอยากจะได้รถ Eco Car เริ่มต้นนะครับก็แวะมาดูกันได้นะครับนอกจากตัว NETA V2 แล้วนะครับ ก็แน่นอนครับอีกหนึ่งรุ่นที่เพิ่งเปิดตัวล่าสุดไปก็คือตัว NETA X นะครับ NETA X นั้นจะมีทั้งหมด 2 รุ่นย่อยนะ ตัวท็อปเนี่ยอยู่ที่ 799,000 บาทนะแล้วก็เป็นรถในกลุ่ม CSUV นะครับภายในก็ดูเรียบหรูทีเดียวนะฮะวัสดุต่างๆนะครับ นี่ก็ให้ดูกันคร่าวๆนะเราเคยรีวิวกันไปแล้วนอกจากนี้ด้านหลังบูธนะครับจะมีรถกระบะบรรทุกขนาดเล็กนะครับยี่ห้อ Neomore นะครับเป็นรถไฟฟ้านะครับอันนี้ก็สามารถที่จะมาดูได้นะฮะก็สามารถที่จะทำได้ทั้งเป็นแบบตู้เปลือยกับตู้ทึบนะครับกระบะเปลือยกับกระบะทึบแบบพูดง่ายๆนะครับแล้วก็ NETA X นะครับ ที่เป็นตัว CSUV ที่ผมบอกไปนะครับจะมีทั้งหมด 2 รุ่นย่อยก็คือตัว Comfort ตัวเริ่มต้นนะ 739,000 บาท และตัวท็อปครับอยู่ที่ 799,000 บาทนะครับนอกจากที่คุณจะเข้ามาชมเยี่ยมชมบูธแล้วนะครับถ้าเกิดคุณไปลงทะเบียนอะไรต่างๆนะก็กรอกข้อมูลต่างๆก็ยังสามารถที่จะรับแก้วเป็นของชำร่วยที่ระลึกนะครับมีทั้งแก้วนะครับแล้วถ้าเกิดจองรถเนี่ยจะได้ถุงกระเป๋า NETA นะครับก็สามารถมาดูได้นะครับในนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับสำหรับของที่ระลึกที่เราลงทะเบียนนะครับนี่นะครับน้องพิตตี้สาวสวยนะครับแล้วก็มีแก้วมีหลากหลายสีนะครับก็สามารถมาลงทะเบียนกับน้องๆได้นะครับก็รับของชำร่วยกันไปนะครับใครสนใจนะครับซื้อรถแล้วอยาก ได้ในเรื่องของประกันนะครับในเรื่องของแบตเตอรี่แบบ Lifetime นะครับทาง NETA ก็มีการขายแบตเตอรี่ขายแพ็กเกจนะครับ service ก็คือตัว NETA Care Package นะครับ คุ้มครองในเรื่องของแบตเตอรี่แล้วก็มอเตอร์นะครับก็ตัว NETA X เนี่ยจะราคาอยู่ที่ 39,800 บาทแล้วก็ตัว NETA V2 เนี่ยจะอยู่ที่ 29,800 บาทนะใครสนใจก็แวะมาได้นะครับที่บูธของ NETA ในงาน Big Motor Sale นะครับที่ไบเทคบางนาตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ 1 กันยายนครับ